ดูน้ำแรงๆเลยนะครับ ที่อำเภอเสลภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่อ2นิ้ว 15 คิวนะครับ กับแผงกินโกะ3แผง วันนี้ขออนุญาตออกน้องนอกพื้นที่นะครับ มาที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันอำเภอเสลภูมินะครับ ก็คือเป็น FC ที่ติดตามเรามานานนะครับ โทรคุยกันบ่อยนะครับ วันนี้ก็มาติดตั้งให้นะครับ เดี๋ยวรอดูหน้างานกับทีมงานนะครับ รถติดตั้งเราเข้าไปแล้วนะครับ ผมกำลังตามเข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกัน ท่อ2นิ้วนะครับ2นิ้ว15คิว ปล่อยลงเลยก็ได้ จึงดึงขึ้นมาจังหน่อย
ว่ามันก็บ่มีหยังลงไปแม่นบ่
แม่นครับ ตัวปั๊มที่เราจะลงนะครับ15คิวนะครับ ตัวนี้750วัตต์เป็นใบพัดสแตนเลสนะครับตัวนี้ ลงบ่อ5นิ้ว12เมตรนะครับ บ่อไม่ลึกเลย เดี๋ยวดูน้ำกัน หน้างานที่บ้านยังไงครับ
บ้านหัน
บ้านหัน
อำเภอเสลภูมิ
อำเภอเสลภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ครับทำนาปังนี่ครับ FC
ครับผม
จากร้อยเอ็ดของเรานะครับ วันนี้มาติดตั้งให้แล้ว ตัวนี้ท่อนที่3นะครับ เราจะปล่อยลงไปที่ก้นบ่อนะครับ แล้วก็จะดึงขึ้นมาแค่50เซนนะครับ แล้วก็ตัด ตัวนี้เป็นท่อ2นิ้วนะครับ สุดแล้วปะ
ยังอยู่
12เมตรนะครับ บ่อบาดาลเส้นเอาหายไปเลย ลงลึกอยู่ทางไหน
โอ้ตั้งแล้ว
เหลือหลายบ่
ประมาณศอกหนึ่ง
โอ้ได้อยู่แล้วทำนี่ก็เอาเลยแหละ ดึงขึ้นมาท่าเก่าไหมแถวนี้ก็จะทำนาอยู่ปีละ3ครั้งนะครับ ปีละ3ครั้ง อยู่ใกล้กับคลองของแม่น้ำชีนะครับ อยู่ในพื้นที่เสลภูมินะครับ ก็จะมีน้ำไหลมาตามคลองนะครับก็ดูดมาใช้งาน แต่ที่นี่ก็จะเสริมด้วยโซลาร์เซลล์บ่อบาดาลอีก1บ่อนะครับ ทีมงานกำลังเซตขาตั้งกัน ตัวนี้เครื่องเดิมนะครับ ที่ดูดอยู่เป็นเครื่องยนต์นะครับ ที่ดูดใช้งานอยู่ประจำนะครับตอนนี้ยกออกแล้วนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์แทน ตัวแผ่นนะครับ งานนี้เราใช้กินโกโซล่านะครับคือลูกค้าติดตามมาแล้วก็ชอบแผ่นตัวนี้นะครับ ก็เอามาติดตั้งให้กินโกโซล่า475 วัตต์นะครับจำนวน3แผงนะครับ3แผงบนโครงสร้างกัลวาไนซ์นะครับต่อหม้อปูน4ลูกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ nameplate กินโก475 วัตต์นะครับ3แผ่นเลย ต่อหม้อปูน4ลูก ปั๊มก็ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวได้ดูน้ำกัน โนฮาร์ปคัสเซลนะครับ สวยๆ3แผ่นนะครับ3แผ่น เปิดทดสอบน้ำกันเลยนะครับ น้ำมาเต็มลำนะครับ เต็มลำ2นิ้ว แน่นๆนะครับ15 คิวนะครับ ตัวปั๊มแฮนดูโร750 วัตต์นะครับ ตัวนี้ต่อออก2นิ้ว บ่อบาดาลประมาณ12 เมตรนะครับ แล้วก็ลงปั๊มไป 12 เมตรพอดีนะครับ ลงท่อไป3ท่อนนะครับ ก็ลอยจากบ่อประมาณ50 เซนนะครับ เท่าที่เราเช็ค น้ำนี้แบบแรงเลยนะครับ แรง น้ำแบบเยอะ ตั้งมิงดึงท่อออกบ้างดู กระจายแห้งปะ แรงนะครับแรง นี่เลย 5 คิว 2 นิ้วนะครับ ด้านหลังเป็นแผงกินโกโซล่านะครับกินโกโซล่า3แผง475 วัตต์นะครับเทียวัน พื้นที่บ้านหันนะครับอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เดินทางมาไกลนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะใส เป็นบ่อทรายครับ เป็นบ่อทราย น้ำเริ่มใสนะครับ น้ำเริ่มใส แต่ก็มีอาการสะดุดนะครับ สะดุดนิดนึง เดี๋ยวเราจะปรับรอบเครื่องลง ช่วยนะครับ ตอนนี้รอบเครื่องอยู่ที่ 3,500 นะครับ เดี๋ยวเราจะลดไปที่ 3,200 ดูนะครับ สะดุดนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะ นิดเดียวนะครับ น้ำก็ออกมาเร็วอยู่นะครับ ตัวแผ่น
ไม่อยู่
เทเสริมใหม่ครับ
นั่นแหละยานมันไง
แมนเทเสริมใหม่ทีหนึ่ง
นั่นเข้มบ่เนาะ
ซิมอยู่บ่ล่ะ เข้มปะ
ว่าครับ
โอเค
น้ำจางๆเด้นี่
เออ
แสดงว่าเฮ็ดนาได้เด้นี่
ครับ
น้ำบ่ได้เค็ม
นี่มันไหลนิ่งเต็ม
ถ้ามันมีตัวกรองกินได้เด้นี่
ได้แล้วครับ
กินได้เลยนะ
ไหลนิ่งบ่สะดุดแล้วล่ะ สวย
อยู่ได้อยู่ แต่ว่ายามหนาวนี่ บ่ได้เปิดหยังดอก
อากาศมันโล่งดีอยู่โล่ง
ครับ เคยมานอนเหรอดิปีแรกๆผมมา ตอนออกจากงานมาใหม่ๆปี65ละ นอนนาเลย
ดูไฟกันนะครับนี่รอบเครื่องเราเซตไว้ที่ 3,200 โดยประมาณนะครับตอนนี้ กระแสอยู่ 6 แอมป์นะครับ วัตต์อยู่ 930 จริงๆวัตต์มันสูงกว่านี้นะครับเราล็อกรอบไว้วัตต์มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำก็ลองไปเรื่อยๆนะครับ ว่าหน่อยได้น้ำ2 นิ้ว
แต่ว่าขั้นแบบนี้แสดงว่าน้ำ ข้างล่างนี่มีมาเรื่อยๆแม่นบ่
แม่นครับน้ำมาเรื่อยๆข้างล่างมันก็เป็นแม่น้ำนี่แหละครับปกติพวกบ่อบาดาลก็เป็นสายคลองแม่น้ำเลย
ครับ
สายงามเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มใสแล้วบัด แต่นี่ปล่อยว่าทำกัน ไม่หน่อย
ว่าหน่อยแล้วไหลลงหันบึนบึนบึน ถือว่าน้ำดีอยู่ทางนี้
ครับ
หลังจากเราลองน้ำมาพักใหญ่นะครับประมาณชั่วโมง ก็มั่นใจว่าไม่หมดนะครับมาไกลก็ลองนานนิดนึงนะครับเดี๋ยวทีมงานก็เก็บ รายละเอียดงานสายไฟนะครับพวก ตู้ control กันต่อนะครับ
โอ้ย นี่เลย เดี๋ยวจะปิดก่อนดีๆกัน
สายปั๊มนะครับฝังดินจากบ่อมาที่ตู้ control กันนะครับ
เอ้า อันนี้ก็ขี่รถอยู่นะ มาเดี๋ยวนี้
งาน สายไฟงานบ่อบาดาลนะครับก็
ที่ไหนนี่
ใส่ท่อร้อยสายไปเรียบร้อยนะครับเหลือ
พอดีเลย
งานเข้าสายในตู้นะครับก็เสร็จนะครับ
มาพอดีเก็บปลา
หางปลาทุกจุดนะครับเข้าให้ ตอนนี้น้ำใสสวยนะครับ ใสสวยนะครับ ก็เปิดหลังเราเก็บสายเปิดเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ท่อ 2 นิ้วก็มาแรงๆเลยนะครับ 15 คิว สเปคงานเป็นบ่อบาดาล 5 นิ้ว 12.8 เมตรนะครับ ลงปั๊ม 12 เมตรนะครับ ปั๊มลอยจากพื้นประมาณ 50 เซนนะครับ ตอนนี้ ก็ยังมีขุ่นมานิดๆแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวลองต่อนะครับ หลังจากเราพักเก็บงานสายไฟมา งานติดตั้งนะครับ ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับ ก็สรุปสเปคให้ฟังนะครับ เป็นบ่อบาดาล 12.8 เมตร 5 นิ้วนะครับ เราลงปั๊มเนี่ย 12 เมตรนะครับ 3 ท่อน ปั๊มก็ลอยอยู่นิดนึงนะครับ เป็นบ่อไม่ลึกเลยนะครับ บ่อตื้น แต่ว่าน้ำนี่ทดลองเนี่ย แรกๆก็มีสะดุดบ้างนะครับ เราก็ปรับรอบเครื่องจาก 3,500 เหลือ 3,200 นะครับ เพื่อให้น้ำมัน smooth ต่อเนื่องนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู ตัวแผ่นตัวนี้ก็เป็น JINKO Solar นะครับ ลูกค้าติดตามแบรนด์นี้มานานนะครับ ใช้ 3 แผง 475 วัตต์นะครับ โครงสร้างตอหม้อ ตู้ control นะครับ สายไฟก็ร้อยท่อมาที่บ่อบาดาลเรียบร้อยนะครับ งานติดตั้งของเรา เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน งานตู้ control นะครับ เรามีสติกเกอร์วันติดตั้งให้นะครับ โค้ด error P48 น้ำแห้ง PL แดดอ่อนนะครับ P43 สายปั๊มขาดนะครับ ตัว control ก็เรียบร้อยนะครับ มีกันฟ้า protection อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แน่นทุกจุดนะครับ หางปลานะครับ น้ำก็ตอนนี้ก็ใสสวยนะครับ ใสสวยแล้ว ท่อ 2 นิ้วนะครับ 2 นิ้ว 15 คิว น้ำถือว่าดีนะครับ ดีนะครับ ที่พื้นที่เสลภูมินะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0850150915 ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ถ้าสนใจ ขอบคุณครับ เคลียร์พื้นที่ส่งมอบงานเรียบร้อยกันนะครับ เครื่องมืออุปกรณ์เราเก็บเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ สวยงาม น้ำก็ไหลอยู่ตลอด สวย 0850150915 นะครับ ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์